หนึ่งในเบื้องหลังที่ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ นอกเหนือจากมันสมองของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้ว ต้องมีชื่อของซิกี้ เบเกอรี่สไตน์ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรรวมอยู่ด้วยแน่นอน สนับสนุนโดย Jolly แปดแปด มันทุกเกม ครบครันทุกความสนุก สะดวกรวดเร็ว ตามเข้ามาลุ้นกันได้เลยที่ Jolly แปดแปด หากย้อนไปในอดีตที่ทั้งคู่เคยร่วมงานกันตั้งแต่สมัยที่เป๊ปคุมบาร์เซโลนามาแล้วนะครับ หรือย้อนไปไกลกว่านั้นก็คือเคยเล่นร่วมกันมาแล้วทั้งในระดับสโมสรและระดับทีมชาติสเปน แถมยังเคยลงเล่นฟุตบอลโลกชุดเดียวกันมาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพ วันนี้ City Talk ครับ จะพาไปย้อนความทรงจำของทั้งบอสและซิกี้กับ World Cup เมื่อ ยี่สิบแปด ปีก่อน ว่าพวกเขาพาทัพกระทิงดุไปได้ไกลแค่ไหน สเปนในชุดนั้นถือว่าแข็งแกร่งใช่เล่นนะครับ เพราะนอกจากเป๊ปและซิกี้แล้ว ยังมีหลุยส์เอนริเก้สมัยที่เล่นให้กับเรอัลมาดริด รวมไปถึงเฟร์นันโดเอโรแนวรับจากทัพราชันชุดขาวอีกด้วย อันโดนีซูบิซาเรต้าครับ นายด่านจากบาซ่า หรือจะเป็นคูริโอซาลินัส กองหน้าตัวเก๋าจากถิ่นคัมนู จึงไม่แปลกนะครับที่ในปีนั้นพวกเขาจะตั้งความหวังไว้สูงพอสมควร ในรอบแบ่งกลุ่มสเปนอยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับเยอรมันเกาหลีใต้และโบลิเวียนะครับ โดยนัดแรกพวกเขาสะดุดเสมอกับทัพโสมขาวไป สอง ประตูต่อสอง ก่อนยันเสมอกับทัพอินซีเล็ก หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และเอาชนะโบลิเวียได้ในนัดสุดท้าย สามหนึ่ง การันตีเข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะทีมอันดับที่สอง ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ สวิตเซอร์แลนด์ก็ถือว่าไม่ใช่คู่แข่งที่แข็งแกร่งอะไร ทำให้ทัพกระทิงดุเอาชนะไปง่ายๆนะครับ สาม ประตูต่อศูนย์ แต่ทว่าของแข็งรอพวกเขาอยู่นะครับ หลังต้องดวลกับอิตาลีที่ขึ้นชื่อในเกมรับสุดๆในยุคนั้นนะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายไป สอง ประตูต่อหนึ่ง จากลูกยิงช่วงท้ายเกมของเทพบุตรเปียรองคำอย่างโรเบโตบาโจ หยุดเส้นทางรอบ แปด ทีมสุดท้ายเอาไว้สำหรับฟุตบอลโลกแดนลุงแซมครับ ณ ตอนนั้นซิกกี้อยู่ในช่วงวัยที่เข้าปีที่ สามสิบ แล้วนะครับ ทำให้เขาเป็นแค่แนวรุกตัวสำรองเท่านั้น โดยได้ลงเล่นฟุตบอลโลกไปเพียง ยี่สิบเก้า นาที แต่ก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับ จากจุดโทษในเกมที่ถล่มสวิตเซอร์แลนด์ สามศูนย์ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และนั่นก็กลายเป็นนัดสุดท้ายของเขาในทีมชาติด้วยครับ โดยลงไปเล่นทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด ทำไป หก ประตู ขณะที่เป๊ปกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ หลังจากคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในปีเดียวกัน แล้วก็ลงเล่นไป สอง เกมในเวิลด์คัพที่อเมริกา ก่อนจะกลายเป็นตัวหลักของทีมในเวลาต่อมาครับ แต่น่าเสียดายไม่น้อยนะครับ ที่นั่นกลายเป็นฟุตบอลโลกหนเดียวที่บอสเคยลงเล่น เนื่องจากอาการบาดเจ็บครับ จนทำให้เขาพลาดฟุตบอลโลกอีก สอง ครั้งต่อมา ที่ฝรั่งเศสแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพร่วม ถึงจะไม่ได้ลิ้มรสความสำเร็จของการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับ แต่ทั้งเป๊ปและก็ซิกี้ถือเป็นเพื่อนสนิททั้งในและนอกสนาม ก็ได้เล่นทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ที่ช่วยทำให้ทีมชาติสเปนเนี่ยกลับมาโดดเด่นในเวทีโลกได้อีกครั้ง เชื่อว่าทั้งคู่นะครับ คงไม่นึกว่าวันหนึ่งจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพ พร้อมมาร่วมสร้างแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมบอร์ดบริหารขั้นเทพ และกลายเป็นทีมเบอร์ต้นๆของยุโรปในแบบปัจจุบัน